วิธีต่อจอยเพื่อเล่น สี่ คนนะครับของรุ่น G4 นะครับก็เราก็จะเอาตัวแท่งตัวนี้นะครับ แท่งตัวนี้ก็คือจะเสียบตัวรับสัญญาณจอยไว้นะครับสองตัวนะครับเนี่ยตัวรับสัญญาณจอยนะครับ เสียบค้างไว้นะครับ หนึ่งตัวนะครับจะพ่วงกับจอยได้สอง สองอันนะครับจอยไร้สายนะครับ พอเสียบ สอง อันก็จะกลายเป็น สี่ จอยนะครับ แล้วก็จะเสียบเข้ากับตัวสาย ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ จะแถมสายตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับ สายตัวนี้นะครับ เราก็จะเอาไปต่อเข้ากับตัว G4 นะครับเนี่ย เนี่ยมาต่อเข้าที่ตัว ตัวช่องนี้นะครับ แล้วก็จ่ายไฟพลังงานนะครับ ให้เอาสายไฟนะครับ มาเสียบเข้าช่องนี้นะครับ เมื่อตัวเครื่องตัว G4 ติดแล้วนะครับ เราก็มาทำการเปิดจอยนะครับ เปิดจอยก็ด้านล่างก็จะมีเป็นสวิตช์เปิดปิดจอยนะครับ พอเปิดปิดจอเสร็จปั๊บ พอเปิดจอยเสร็จปั๊บก็เดี๋ยวตัวจอยเนี่ยก็จะทำการลิงก์กับตัวเครื่องเองนะครับ